Good morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว EVER Podcast ทุกท่าน มารับฟังบทความดีๆยามเช้าไปกับแจนภักษีเคนาภูมิด้วยกันนะคะสำหรับเช้าวันนี้ก็จะมาคุยกันในหัวข้อที่ว่า How to เลือกคบเพื่อนอย่างไร พาชีวิตรุ่งเรือง แน่นอนค่ะว่าทุกคนย่อมมีเพื่อน แต่เราลองมาสำรวจเพื่อนๆรอบข้างเราดูนะคะ ว่าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหน ก็แบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆด้วยกัน คือเพื่อนที่ดึงคุณขึ้น กับเพื่อนที่กดคุณลง ลองดูนะคะว่าตอนนี้เรามีเพื่อนกลุ่มไหนมากกว่ากัน และถ้าหากวันนี้เราจะมีอนาคตแบบไหน จะเป็นอย่างไรในอีก3ปี5ปีข้างหน้าปฏิเสธไม่ได้ค่ะ ว่าการคบเพื่อนนั้นมีผลอย่างยิ่ง มันเป็นหลักวิทยาศาสตร์นะคะ ที่มีนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งชาวอิตาเลียนบอกไว้ว่า คุณจะเป็นค่าเฉลี่ยของคนใน5คนที่คุณใช้เวลาด้วยกับเขามากที่สุด หรือสุงสิงคลุกคลีกับเขามากที่สุดนั่นเอง โดยที่สามารถอธิบายได้ตามหลักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของเซลล์สมองที่ชื่อว่ากระจกเงาหรือ mirror neuron ค่ะ หน้าที่หลักๆของ mirror neuron ก็คือการเลียนแบบพฤติกรรมของคนใกล้ตัวรอบๆข้างเรา ซึ่งเราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่าถ้าคนที่อยู่ใกล้ๆเราเขาหาว เราก็จะรู้สึกหาวด้วยทันที หรือถ้าเกิดว่าดูหนัง แล้วเขามีความเสียใจร้องห่มร้องไห้ เราก็อยากร้องไห้ด้วย ถ้าเขายิ้มแย้มหัวเราะ เราดูไปสักพักนึงก็จะหัวเราะกับเขาไปด้วยจริงไหมคะ ดังนั้นเจ้าเซลล์ ที่ชื่อว่า mirror neuron เนี่ยแหละค่ะ มันจะทำหน้าที่เลียนแบบพฤติกรรมของคนใกล้ๆตัวเรา และแม้กระทั่งคนประสบความสำเร็จระดับโลก อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ยังกล่าวไว้ว่า จงคบคนที่เก่งกว่าและดีกว่าคุณ เพราะคุณจะค่อยๆกลายเป็นเหมือนเขา วันนี้ค่ะ เรามาลองสำรวจกันดูนะคะว่าถ้าเราอยากรวย เราหาเพื่อนรวยแล้วหรือยัง แต่ไม่ได้หมายความว่ารวยเงินนะคะ เพื่อนเขาสามารถเป็นคนที่รวยความดีไหม รวยความเก่งไหม รวยความสุขไหม รวยความคิดไหม และสิ่งนี้ล่ะค่ะ จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยอยู่ในค่าเฉลี่ยของเขา ลองมาฟังกันดูนะคะว่าเราควรจะเลือกคบเพื่อนรวยเป็นแบบไหนกันบ้าง ข้อแรกค่ะ คบคนที่มีสังคมที่ดี หมายความว่าถ้าเรามีเพื่อนสักหนึ่งคน เราก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าเราไม่ได้คบแค่ตัวเขา แต่เราจะคบสังคมของเขาไปด้วย และถ้าหากว่าเราอาจจะมีโอกาสทำธุรกิจ แล้วเราก็ไปรู้จักเพื่อน แล้วเพื่อนของเพื่อนก็อาจจะอยากซื้อสินค้าเราพอดี ก็เลยเกิดธุรกิจขึ้น หรือเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนก็เป็นซัพพลายเออร์ เพื่อนของเพื่อนของเพื่อนก็เก่งเรื่องช่องทางการจัดจำหน่าย เราก็สามารถ เป็นประตูไปสู่โอกาสต่างๆที่ดีขึ้นได้เช่นกันค่ะ 2. เลือกคบเพื่อนที่รู้จักการใช้เงิน ถ้าหากวันนี้เราเป็นคนหนึ่งอยากจะเป็นคนที่บริหารเงินเก่ง มีความมั่งคั่งทางการเงิน เราก็คงต้องเลือกคบเพื่อนที่บริหารเงินเก่ง หรือว่าลงทุนเก่งจริงไหมคะ และแน่นอนค่ะ ถ้าวันนี้เราเจอคนที่เขาเก่งกว่า ที่เขารวยกว่าเรา เราก็จะพบว่าถ้าเราได้คุยกับเขาไปสักพักหนึ่ง เราจะเริ่มเห็นวิธีคิดของเขา วิธีการลงทุนของเขา วิธีการใช้เงินของเขา และถ้าหากเราเจอคนที่มีความสามารถทางด้านการลงทุนด้วย และก็ใช้เงินน้อยด้วย นั่นก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ก็จะทำให้เราสามารถบริหารการเงินมีความมั่งคั่งแบบเขาได้เช่นกัน ข้อ 3 เลือกคบเพื่อนที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง การที่เรามีเพื่อนพัฒนาเรียนรู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ เราจะได้ฟังเรื่องดีๆ จะได้แชร์สิ่งดีๆจากเขาอย่างแน่นอน 2 ข้อหลักๆเลยค่ะ ที่เราจะได้เพื่อนที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองคือ 1 เราจะได้ความรู้เพิ่มเติมจากสิ่งที่เขาไปเรียนมา สิ่งที่เขาได้ความรู้มา ก็จะเอามาแชร์มาแบ่งปันให้เรา ไปอ่านหนังสืออะไรดีๆมา ก็จะมาเล่าให้เราฟัง และก็จะทำให้เกิดข้อ 2 ค่ะ ช่วยกระตุ้นให้คุณรู้สึกอยากพัฒนาตัวเองเหมือนเขาด้วย อยากไปเรียนคอร์สนี้แบบเขาด้วย อยากเก่งเหมือนเขาด้วย อยากจะอ่านหนังสือเล่มนี้แบบเขาด้วยจังเลย ดังนั้นคนที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ก็เชื่อได้ว่าไม่มีทางยากจนแน่นอนค่ะ 4. คบเพื่อนที่กล้าพูดกับเราตรงๆ วันนี้เราอาจจะมีเพื่อนเยอะ แต่ก็คงมีไม่กี่คนค่ะ ที่เขาจะกล้าพูดกับเราตรงๆ ว่าเขาเห็นสิ่งไม่ดีของเราแบบไหน ก็แนะนำให้ปรับตัวนะ หรืออาจจะเห็นพฤติกรรมบางอย่างที่รู้สึกว่าถ้าเราเปลี่ยนแปลงตรงนี้ เราจะเก่งขึ้นกว่านี้ หรือเห็นจุดด้อยเรา ถ้าเราแก้ตรงนี้ได้ เราจะสามารถมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นได้ แน่นอนค่ะ คนที่กล้าพูดกับเราตรงๆ ก็คือคนรัก ปรารถนาดีและหวังดีกับเราจริงๆค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 5 คบเพื่อนที่สร้างฐานะด้วยตัวเอง การที่เรามีเพื่อนประสบความสำเร็จจากการสร้างเนื้อสร้างตัวของเขาเองนะคะ เราจะได้สุดยอดการเรียนรู้เลย อย่างหนึ่งเลยนะคะ คือความอึดอดทนพยายามของเขาค่ะ เพราะเขาสามารถสร้างตัวเองจากศูนย์ไปสู่เงินแสน เงินล้าน เงิน10ล้านได้ แล้วลองนึกภาพตามจันนะคะ ถ้าเรามีเพื่อนแบบนี้สัก5คนค่ะ ที่ประสบความสำเร็จจากศูนย์สร้างล้านได้ แล้วเราก็คลุกคลีอยู่กับเขาคุยกับเขาไปนานๆค่ะ เราก็จะพบว่า คนประสบความสำเร็จคนถัดไปคนที่ 6 ก็คือเรานั่นเอง เพราะเราสามารถเรียนรู้แบบ shortcut ได้เลยจากเขา หมายความว่าเรียนรู้จากความสำเร็จและความผิดพลาดของเขาได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง สรุปสั้นๆนะคะ วันนี้ถ้าเราเลือกคบเพื่อนรวยได้ เราจะรวยไปด้วย หมายความว่าคนที่ไม่ใช่แค่รวยเงิน แต่รวยความดี รวยความสามารถ รวยความเก่ง รวยความคิดค่ะ ก็ขอบคุณบทความดีๆ จากคลิปของคุณพอภัทรพลนะคะ แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ครั้งหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Good morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ